อ๋อทำข้าวสวยเขาบอกเขามีจริงเนาะ
บ่มีกิ่งคืออันข้างบน
ก็ตอนไม่ได้
ที่เห็นนี้คืออหย่างเนาะไผ่อย่างเนาะนี่
ไผ่มาจู
ไผ่มาจู
ใบหมาจูค่ะ อันนี้
ใบใหญ่ด้วย
ไผ่มาจู
ใบ ค่ะใบสำหรับทำขนม
ไผ่มาจู
มาอย่างก็
โดยตรง
มาจู
มาจู
มา
มา
มาจู
ค่ะ
มาจู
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 ที่หลังบ้านย่าตะกินเนี่ย
ไผ่หมาจูเนี่ย
ไผ่มา
นำเข้า
เ
จู
จากประเทศฮ่องกง
ป็นไผ่ที่เหมาะสำหรับ
จากฮ่องกงเลยเนาะ
ต้มจืดกระดูกหมู
ค่ะ
อ๋อพวกคน
อันนี้
เนาะเขาสิตัน
จีนเขานิยม
ทำขนมทำวุ้น
แล้วก็กรอบบ่มีเส้นบ่มี
เออ
ไม่มี
เสียน
ทำบุญ
เซนส์
ทำบุญได้
ทำวุ้น
อืม
มันสิบ่มีเส้น
ไม่มีเส้นใยเขาจะนุ่ม
บ่มีเส้นใย
อืมว่าเป็นทำของเครื่องสำอางมุนตีเนี่ย ใช่ใช่มันมีเครื่องใส่อยู่นะไม่ได้พูดเล่นจริง
ใช่
สูงชะลูด
น่าจะล่ำแก่
ไม่ใช่ค่ะตัว
สวยงาม
ตัวนี้
นี้ที่ทำเครื่องสำอางแล้วก็ใยผ้าจะเป็นไฟกิมซุง
สะอ่อนล่ำมันเนาะ
ครับนี่ล่ำงามล่ำสวยงาม
กินซุปที่เราปลูก
ล่ำงามสวยเลย
ครับ
ที่ว่านั่นแหละ
เออไม่บอกว่าจะรณรงค์ให้ปลูกหมอยง
อ่า
หมอยงบอกว่า
ขึ้นตลอดเนาะอันนี้มัน
จะเอาไปขยายพันธุ์หมอพิสิทธิ์จะไปทำเครื่องสำอางพะนะ
ค่ะจะเป็นกิมซุง
เนาะมัน
อืม
นี่ก็ปลูกลักษณะผสมผสานกับไม้อื่นๆ
ชุดจังหน่อยอ่ะชุดหนึ่ง 4-5,000เยื่อไปกิมซุง
หลายเนาะ
อืม
มีคนซื้อ
มาจู
เหมาะสำหรับเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ก็ดีคือกัน
อันนี้มันจะเป็น
เออมันสวย
มันสวยมันบ่มีแหนงคือ
ถ้าต
เออ
รงยอดสูงๆนั่นก็เป็นยอด
อินโดมันแดง
ตัวนี้ทำเฟอร์นิเจอร์ไม่ได้เพราะว่าไม้เขาจะตก เป็นตัวมอด
อืม
ก็เอาไว้ในร่มนั่นแหละแต่
เนาะไม่อาจจะ
ไม่ได้เลย
เก็บได้ไม่นาน
อันนี้มันหัก
แต่ทางห้ามอีหลีเนี่ยคือใบมันสีทอผิดละใบใหญ่สามารถห่อขนมข้าวต้มได้
คือใบสำหรับทำขนมเลยอ่ะ
โอ้ อ๋อห่อบ๊ะจ่างแน่นอน
สูงมาก
ใช่ค่ะ
ได้นี่ละเหมาะที่สุดเลย
แบบนี้แหละ
เนี่ยห่อบ๊ะจ่างแน่นอนเลย
ใบใหญ่
เราชอบกินบ๊ะจ่าง
อันนี้ยังบ่ใหญ่ปานใดเด้
อืมเขาห่อบ๊ะ
เพียงเขายัง
สังเกต
จ่างอันนี้เราห่อ
ว่าใบทอ
ถ้าเกิดว่าสมบูรณ์นี่โหขนาด
บ๊ะจ่าง แม่นแม่น
มันจะขึ้นตรงเนาะ
ค่ะอันนี้
ครับตรงเลยแล้วก็บ่มีแหนง
ล่ำตรงเลยไผ่
อืมมีก่อเดียวมันบ่อยู่นี่
มีก่อเดียวเอ้ยสองก่อนั่นก่อนึงเอารถแมคโครมั่งลง
อืม
กับบ่ยอมตายก็สิแตกแหนงขึ้นมา
นี่
หุ่นก่อหนึ่งเยอะมุม
คือกัน
ค่ะ
ทั้งปุ่นครับบ่ท่านใหญ่ปานใด
มุมเล็กๆนะคะ เดี๋ยวลงเดินเลาะทางนาไหม
ให้เราอาบทางนาเหรอ
ไปขึ้นฝั่งนู้นพอดีเลย
ไปได้เหรอ มันมีทางนั้นเหรอ
บ่อันฐานข้างบนเรายังไม่ครบ
โอ้เราไปทางนี้ดีกว่า
ครับไปท่า
เราไปที่ศูนย์แฝกน่ะเห็นศูนย์แฝกสวยๆน่ะ
ฐานแตกเรายังไม่ครบ
มันจะปีสุพจน์ไผ่หมาจูมันจังออกกันเนาะ
ไป อ๋อออกหน่อปีละรุ่นครับออกหน่อทุกปีปีละครั้ง
ปีละครั้งแล้วมันก็ขยายออกมาเรื่อยๆเนาะ
ออกหน่อปีละครั้ง ครับ ครับ
แตกเนาะ
ขยายหน่อมาเรื่อยๆแต่ ก็ไม่ได้ลองดูว่าถ้าเราให้น้ำให้ ขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่ดีๆอาจจะออกตลอดฤดูก็ไม่แน่ใจอันนี้เราปลูกแบบธรรมชาติออกหน่อปีละครั้งหนึ่ง
ธรรมชาติ ขนาดธรรมชาติเนี่ยครับอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปชม มุมต่อไป